สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กก็จะพามาดูตัวเล็กทำกับข้าวอีกนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าจะมีเมนูอะไรบ้างค่ะเมนูแรกก็จะเป็นผัดกะเพรานะคะ
เม
ผัดกะเพราหมูสับค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็เขี่ยๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมกับข่าที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวเล็กไม่ใส่พริกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเล็กไม่ชอบกินเผ็ดค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่พริกนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็เขี่ยให้เข้ากันเลยค่ะ กลิ่นนี่หอมคุ้งตลบอบอวนเลยนะคะ เขี่ยไปจนมันสุกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเริ่มจะแห้งแล้วนะคะ พอมันใกล้สุกแล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะหอมจังเลยใส่รสดีลงไปค่ะ
หอมใส่
นี่ค่ะ นิดเดียวนะคะเยอะเดี๋ยวเค็มค่ะ
ใส่
ต่อไปก็ใส่ผงชูรสค่ะนิดนึงค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลนะคะ นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวเลยค่ะ
ค่ะ
เหยาะๆลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานแล้วค่ะ ต่อด้วยใบกะเพราของเราค่ะ ปิดท้ายค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับใบกะเพรานะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ผัดให้มันแห้งๆอร่อยดีค่ะ เป็นไงล่ะผัดกะเพราไร้พริกของตัวเล็กน่ากินไหมคะ
เป็น
เมนูต่อไปก็จะเป็นต้มไก่บ้านนะคะ ใส่มดแดงค่ะ เล็กทำกับข้าวเป็นอยู่นะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของน้องนาทีอีกเมนูหนึ่งนะคะ เพราะน้องนาทีชอบกินมดแดงมากเลยค่ะ
ค่ะ
ไก่บ้านตัวเล็กเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็เลยได้กินบ่อยๆค่ะ นี่เป็นไงล่ะ น่ากินไหมคะ หอมๆค่ะ หอมสมุนไพรค่ะทางวัดเขามีงานค่ะ
ค่ะ
ได้ยินแต่เสียงเพลงค่ะ พรุ่งนี้เขาจะจุดบั้งไฟฉลองปู่ตาค่ะ เมนูที่สามก็คือทอดลูกชิ้นนะคะ ตัวเล็กขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมจนจบค่ะ